แสวงหาพระเจ้าร่วมกันเชื่อว่าทุกคนที่มาในวันนี้มีหัวใจที่รักพระเจ้าเอเมนครับพี่น้อง
อาเมน
เราจะได้พบกับพระเจ้าอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ ที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันที่เราจะสงบใจเราลงต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอขอบคุณพระองค์สำหรับ ชีวิตและลมหายใจที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราทุกๆคนข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาแสวงหาพระองค์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะเติมความชื่นชมยินดีที่จะเกิดขึ้นณที่แห่งประชุมแห่งนี้ ที่เราทุกคนได้รับการกำลังใหม่ที่มาจากพระเจ้ารับการเติมเต็มที่มาจากพระเจ้าที่มากขึ้นข้าแต่พระเจ้า เราขอพระเจ้าที่จะสถิตอยู่กับเราและนำหน้าเราตลอดตลอดการนมัสการและการฟังถ้อยคำของพระองค์ในค่ำคืนวันนี้ข้าแต่พระเจ้า เราขอมอบเวลานี้ไว้ในอุ้งพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ อธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเราเชื่อว่าพระเจ้านั้นทรงรักเรา
อาเมน เอเมน
เอเมน ให้เราบอกคนข้างนี้ครับว่าพระเจ้ารักคุณและฉัน
พระเจ้ารักคุณและฉัน
เอเมนเราจะนมัสการพระเจ้าเพลงนี้ด้วยกัน เอเมน
เอเมนเอเมน
พระเจ้ารักคุณและฉัน
คุณและฉันพระทรงนำพ้นภัยโดยพานเราจะอยู่หนไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักคุณและฉัน ในยามที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงขี้ดิน
เรา
เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้าลื่นลมสมอุรา
พระ
เจ้ารักคุณและฉัน
เราสามารถทำท่าได้นะครับ
พระทรงนำพ้นภัยโดยพันเราจะอยู่แห่งใดอยู่ที่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักคุณและฉัน ในยามที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงขี้ดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้าลื่นลมสมอุรา
พระเจ้ารัก
พระเจ้ารักคุณ
และ
และฉันพระทรงนำพ้นภัยโดยพันเราจะอยู่หนใดอยู่ที่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักคุณและฉัน ในยามที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงขี้ดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้าลื่นลมสมอุรา
ลื่นลม
ลม สมอุรา
เอเมน เราเชื่อว่าชีวิตของเราได้อยู่ในพระเจ้าด้วยกันในค่ำคืนวันนี้
เอเมน
ชีวิต
เราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระ องค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ เราจะ เราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิต เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลัง ด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ สรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิต เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลังด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระองค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์ความหวังเราอยู่ในพระองค์ความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ สรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิต เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลัง ด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ พระองค์ในพระองค์ ในพระองค์
เอเมน เราเชื่อว่าชีวิตของเรานั้นอยู่ในพระเจ้าของเรา
อาเมน
ในค่ำคืนวันนี้ ฮาเลลูยาพี่น้องสามารถทำท่าได้นะครับ เชื่อว่าเพลงนี้พี่น้องจำได้ไหมครับจะมีท่าทางใช่ไหมครับ เอเมน และในค่ำคืนวันนี้พระเจ้าบอกให้เรานั้นชื่นชมยินดีในทุกเวลาแม้ว่าเราเผชิญปัญหา เผชิญอุปสรรคต่างๆขอให้เราที่จะเชื่อมั่นในพระเจ้าและชื่นชมยินดีในพระเจ้าทุกเวลาในชีวิตของเราด้วยกันเอเมนเราจะนมัสการพระเจ้าเพียงนี้ด้วยกันเราจะยืนเต้นรอบสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันใช่ไหมครับพี่น้องฮาเลลูยา จงชื่นชมยินดีในพระเจ้า
อยู่ทุกเวลา
อยู่ทุกเวลา
จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเรา
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนด้วยกัน
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอบพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อน
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอบพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว
ชื่นชมยินดีด้วยกัน
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเรา อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอบพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอบพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ข้าพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว
ให้ท่านพักสงบให้ท่านพักสงบ
ในองค์พระเยซูผู้เดียว
เอเมน เราจะพักสงบในองค์พระเยซูคริสต์ผู้เดียวเอเมนครับพี่น้อง ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนวันนี้เราทุกคนนั้นปรารถนาที่จะเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตเครื่องบูชาที่หายใจต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยกัน ในค่ำคืนวันนี้เราขอ เฝ้าทูลวิงวอนต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ด้วยหัวใจที่คาดหวัง ที่จะได้ชมพระพักตร์ของพระองค์ เฝ้า
ทูลวิงวอน
ทุกครั้ง
ที่ได้เริ่มวัน
ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้ว่าข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิม พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ให้เราเต็มล้น จากหัวใจจนส่งไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจ ให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
เราทูลวิงวอนด้วยกัน
ทูลวิงว นทุกครั้งที่ได้เริ่มต้นใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้ว่าข้ายอมเชื่อฟัง พระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดี ชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระอ
ชีวิตที่เหลือ
งค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจนส่งไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจ ให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่
ให้เราพระองค์
เพื่อสอนให้ข้ารู้จัก น้ำพระทั
ในค่ำคืนวันนี้ขอพระเจ้าที่จะเปลี่ยนหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้นใหม่
ย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
ให้
ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จัก น้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
ให้พระองค์
ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้า รู้จัก น้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจ แด่พระ
เป็นเครื่องบูชา
องค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
ขอบคุณพระองค์ ในค่ำคืนวันนี้ เราจะเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัยของพระองค์ตลอดไป ฮาเลลูยา เราขอเชื่อฟังพระองค์ ขอเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในค่ำคืนวันนี้ พระเยซู เราน้อม
เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซู ประทับที่นี่
นมัส
สการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซู ประทับที่นี่
พระเยซู
เยซู เราน้อมรับพระองค์
ประกาศ
ประกาศพระองค์เป็นราชา
เชื่อรักพระองค์ในค่ำคืนวันนี้ เราขอประกาศพระองค์เป็นราชา
สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา
เรา
เรายกพระองค์นมัสกา
สุดหัวใจของเราด้วยกัน
ร นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซู ประทั บที่นี่
สู้หัวใจของเรา นมั
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซู ประทับที่นี่
นมั
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซู ประทับที่นี่
นมัสการ
เป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซู ประทับที่นี่
นมัสการ
กา รเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซู ประทับที่นี่
เชิญพระเย
ซู ประทับที่นี่
เชิ
เชิญพระเยซู ประทับที่นี่ เอเมน
เอเมนขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าที่จะประทับอยู่ในหัวใจของเราทุกๆคน ไม่ว่าจะเราจะทำสิ่งใด ขอพระเจ้าที่จะเป็นหนึ่งในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าที่อวยพรลูกของพระองค์ในค่ำคืนวันนี้ เมื่อหยิบจับหรือทำสิ่งใด ขอการ ฟื้นฟูที่จะมาจากพระองค์การอวยพรที่มาจากพระองค์เราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆที่มาจากพระเจ้าเลยในวันนี้ที่เรามีหัวใจในการเข้ามาแสวงหาพระองค์เราจะพบกับพระองค์ขอพระเจ้าที่จะเติมเต็มจิตวิญญาณของเราเป็นเหมือนกวางน้อยที่กระหายหาน้ำในวันนี้เราจะได้รับ น้ำแห่งชีวิตที่จะชำโลมชีวิตของเราทุกๆคนข้าแต่พระเจ้าเราขออธิษฐานกับพระองค์สำหรับการนมัสการในค่ำคืนวันนี้ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดและขอสิ่งที่เราทำทุกๆคนเราทำร่วมร่วมกันด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งในการที่อยากจะนมัสการพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะพอพระทัยในสิ่งที่เราทำขอพระเจ้าที่เพิ่มตารางความสามารถของเราแต่ละคนที่จะมากขึ้นและมากขึ้นในการสรรเสริญและในการนมัสการพระองค์ที่เราจะนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงตลอดไปเราขอสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้า เอเมนขอบคุณพระเจ้า